นู่นป้าเบ้นมาแล้วนะคะ ไหน <laughs> ป้าเบ้นกำลังมา นายปิดก่อน
คุณที่มันเปิด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ป้าเบ้นเดินมาแล้วเดินเร็วหน่อยป้าเบ้นเดินเร็วหน่อย
ไปมันขึ้นมา มาจากน้องพวงขึ้นมาไล่
โอ้ท้องป้าเบ้นทำไมใหญ่แท้เนาะ <laughs>
มันไม่ได้วิ่งหนานะมันอยู่บนไร่
ทำไมท้องใหญ่จังเลย โอ้ยเหมือนช้างท้องเลย <laughs> เห็นแพะเห็นแพะ เห็นแพะแล้ว กลัวแพะ สงสัยกลัวแพะแล้วนี่
เดี๋ยวเขา เดี๋ยวพาไปเที่ยวพาไปดูมีช้าง
โบบี้
มาเอาก็บอกเล่าเลยก็เอาเบอร์โทรไปก็บอกว่า
ไปเลยป้าเบ้นไปกินต้นสับปะรดเร็ว ไม่ต้องไม่ต้องกินเยอะนะป้าเบ้นเดี๋ยวท้องอืดนะคะป้าเบ้นจะกินต้นสับปะรดเยอะไม่ได้นะคะ เออเอาหญ้าไปกินก่อน
ปวดอะไรนี่ ปวดอย่างนี้ ปวดเรา
ป้าเบ้นเอาหญ้าไปกินก่อน
ปวดใส่น้ำมัน
อุ้ย
นี่นะคะ นี่ก็เป็นหญ้าแห้งๆนะคะ <laughs> ไม่ค่อยสดเท่าไหร่หญ้าแห้งๆหญ้าหน้าแล้ง
ขวดแม่โขงก็หน่อย
นี่ป้าเบนไม่ต้องยังไม่ต้องกินสับปะรดเยอะนะป้าเบนนะ เดี๋ยวท้องอืดนะ เดี๋ยวเอาสับปะรดให้ป้าเบนก่อนนะคะ
ก็ว่าให้กินเบิดไปแท้ก็ว่า
เอาก้อนหนึ่งพอ เอาก้อนหนึ่งพอ
จ้าก็ได้ให้ก็ได้เลย
เอาป้าเบนนะ นี่ อ๋อเอาหญ้าดีกว่า <laughs> ป้าเบนบอกกินหญ้าดีกว่า
ร้อนใน
<laughs> ป้าเบนจะไม่ไม่ค่อยชอบสับปะรดนะคะ ถ้ามีหญ้า จะเลือกหญ้าก่อน โอ้โหท้องต่างเลย <laughs> ท้องป่องเลย บูบี้ คาบอะไรมาอีก โอ้ยหนอ ไปขอบคุณ พี่ๆหน่อยไป ขอบคุณแม่ๆหน่อย เนี่ยไปเอาสับปะรดลุงเลย <laughs> เอาไว้แล้วเราจะไปกินอ่ะ
แม็ก ขอบคุณครับก่อน
แบงค์ขอบคุณครับแม่ๆนะลูกขอบคุณคร
ครับพี่ช่วย ครับขอบคุณครับขอบัคุณแม่แม่ทุกท่านนะครับ
บ <chuckles>
ครับ บอกว่า
ขอบคุณที่เมตตานะคะ ร่วมป้อนผลไม้นะคะอะคะแนนอาจจะไม่ได้ครบ <chuckles> ยังขาดอยู่อีกนิดหน่อยนะคะ แต่ว่าก็ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าสับปะรดของเราต้องต้องสั่งแล้วนะคะ ว่าสับปะรดก็หมดไปหลายวันแล้วนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ รอบหน้าก็ขอความเมตตานะคะ จากแม่ๆทุกท่านอีกเช่นเคยนะคะ อาจจะประมาณสองสักสองอาทิตย์นะคะ จะได้สั่งอีกนะคะ
มาเป็นไหมแม็ก ขอบคุณเดี๋ยวบ๊ายบายลูกจูบน
อ่ะบ๊ายบายก่อนลูก
จูบน
บ๊ายบายก่อนเร็วบ๊ายบายก่อน
จูบน
บ๊ายบาย
จู
<chuckles>
ครับขอบคุณครับ
ห่วงกินอย่างเดียว สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ ไว้เจอกันในคลิปหน้านะคะ